ทางรอดสุดท้าย เขียนจดหมายถึงโรนัลโด ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ เด็กชายชาวสเปนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอริก ออทิส ครูซ เขาคือลูกชายตัวน้อย ผู้เป็นที่รักของแม่ และทุกคนที่ได้พบเจอ เด็กคนนี้กำลังจะมีชีวิตที่ดี และมีครอบครัวที่แสนอบอุ่น แต่แล้วก็เหมือนกับโชคชะตามาเล่นตลก พออายุได้เพียง สิบ เดือน คุณหมอได้ตรวจพบว่าเด็กน้อยมีปัญหา เกี่ยวกับเยื่อหุ้มสมองผิดปกติ ซึ่งหนทางเดียวในการรักษา คือต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง เม็ดเงินอย่างน้อย เจ็ดหมื่นสองพัน ยูโร หรือประมาณ สามล้านสองแสนบาท คือจำนวนเงินที่ครอบครัวต้องการ เพื่อใช้ในการรักษาชีวิตของลูกชาย ค่าใช้จ่ายในการรักษาที่มหาศาลขนาดนี้ พวกเขาจะหาเงินมาจากไหน มันแทบจะไม่มีความหวังหลงเหลืออยู่แล้ว เด็กน้อยมีอาการชักมากถึงวันละ สามสิบ ครั้ง อาการเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ครอบครัวทำทุกวิถีทาง รวมถึงการประกาศขอรับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญในสเปน แต่นั่นมันก็ยังไม่เพียงพอ แทบทุกหนทางที่คิดว่าจะสามารถช่วยชีวิตลูกชายตัวน้อย ครอบครัวได้ทำไปทั้งหมดแล้ว ทุกคนรอบตัวไม่มีใครสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้เลย ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ คุณแม่ของเอริก ตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับหนึ่งส่งไปยังสโมสรชื่อดังอย่างเรอัลมาดริด เพื่อขอลูกฟุตบอล พร้อมกับลายเซ็นของนักเตะในดวงใจของเธอ เพื่อที่จะได้นำลูกฟุตบอลที่มีลายเซ็นของซุปเปอร์สตาร์คนนี้ มาประมูลขาย เพื่อนำเงินไปรักษาชีวิตของลูกชาย ในเวลานั้น แม่ของเอริกก็รู้ดีว่าความหวังมันริบหรี่เหลือเกิน เพราะจดหมายที่เธอเขียน ปลายทางคือสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมกับขอลูกฟุตบอล พร้อมลายเซ็นจากนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ที่มันมีมูลค่ามากมายมหาศาลขนาดนั้น พวกเขาไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องสนใจครอบครัวของเธอด้วยซ้ำ แต่มันคือทางรอดสุดท้ายแล้วสำหรับครอบครัวในการรักษาชีวิตของลูกชายตัวน้อย ท่ามกลางเรื่องราวร้ายๆ ที่โหมกระหน่ำชีวิตของแม่และลูกชาย เธอก็ได้รับการตอบกลับจากนักเตะซุปเปอร์สตาร์ที่เธอเขียนถึง นักเตะคนนั้นมอบลูกฟุตบอล พร้อมกับลายเซ็นตามที่เธอขอ และยังมอบชุดแข่ง รวมถึงรองเท้าสตั๊ดของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่ทำให้น้ำตาของคนเป็นแม่ไหลออกมา เพราะมันมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนข้อความว่า ผมขออาสารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดทั้งหมด ลงชื่อ คริสเตียโน โรนัลโด หนูน้อยเอริกได้รับการผ่าตัดจากจำนวนเม็ดเงินมหา